แล้วปล่อยไปแล้วบอกนะ
ด้วยบอกมันอย่าลืมซูมนะ
ไอ้บิวอย่าลืมซูมนะบิว ซูมไม่เห็น
ไม่ใช่เป็นแบบไอ้ไนท์นะ
ก็ ระหว่างรอนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับทุกทีมที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันที่จังหวัดสุราษฎร์สนามอาเมนอารีนาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะขออนุญาตนะครับโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับผลิตภัณฑ์ของ Heritage City Bike นะครับ พี่วุฒิมายืนถือป้ายเลยดิ ฮะ ตั้งทำไมเราถือเนี่ย
ทำมาหากินนะ
โอเคคุณบิ๊กพร้อมยัง ไปแล้วนะโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ทั้งกองเชียร์แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ผมนะครับขออนุญาตมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เหมาะสำหรับ Delivery Car ทุกท่านเลยนะครับเป็นบัน Heritage City Bike นะครับ ก็ความพิเศษของ Heritage City Bike หนึ่งคือร่องลึกนะครับ ทนนะครับ ใช้ได้ถึง2 กิโลเมตร แล้วก็ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นเลยนะครับ Heritage นะครับ ยังมีความพิเศษอีกคือ กรณีที่ยางรั่วนะครับสามารถบดนะครับไปร้านหาร้านซ่อมนะครับ โดยระยะทาง 20-30 กิโลเมตรโดยที่ยางไม่ปลิ้นหรือไม่พังเลยนะครับนี่คือความพิเศษของ Heritage City Bike นะครับก็วันนี้เรา มีโปรโมชั่นนะครับ สำหรับเฉพาะรายการนะครับเราจะมีโปรโมชั่นลด 50% หรือซื้อ 1 แถม 1 นะครับก็ปกติราคา 1,500 บาทต่อเส้นนะครับวันนี้เราขายเพียง 2 เส้นในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับต้องบอกว่าเป็นเกรดเดียวกับ ยาง ต้องว่าระดับมิชลินเลยนะครับ คุณภาพไม่ต้องห่วงครับ 30,000 กิโลเมตรนะครับทนทนถึกๆเลยนะครับร่องลึกรีดน้ำไม่ดีนะครับเหมาะสำหรับ Delivery Car ทุกท่านเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่เคาน์เตอร์ของรายการได้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดี 14.